เสียงครึ่งแรกแล้วครับ ทีมเยือนชัยนาทฮอร์นบินครับอยู่ในชุดสีขาวล้วนบุกจากขวาไปซ้ายนี่ จิระให้เล่นสั้นแล้วโอ้โหยิงออกไปไกลเลยครับ จะเล่นลูกสูตรทางด้านของโชแตขึ้น ให้เข้ากลางอาทิตย์จะพลิกยังพลิกไม่ได้โอ้โห มา <laughs> โอ้โหจังหวะยกเท้าของธนัทพลในอาทิตย์เนี่ยต้องเอาหัวหลบทำไม่ทันครับ
ดูครับจังหวะโอ้โห
โอ้โห อันนี้ไม่ได้หลบบอลนะฮะหลบเท้าครับ
โอ้โห
ดูครับ
ดูดู ยกสูงมากครับลูกนี้
พานุวัฒน์ ยกขึ้นมาแล้วมงย้อย แรงไปครับลูกมงของโชชิโมจิ
เกือบจะยี่สิบนาทีนะครับดูจังหวะเปิดนี้ก่อนแล้วนะครับ ดูครับเปิดเข้ามาไม่ล้ำหน้าด้วยครับแหมโชชิโมจิได้ขึ้นมงแต่ลูกนี้กดไม่ลงครับ นี่น่าจะเป็นโอกาสแรกเลยนะครับ ของชัยนาทแล้วก็ของเกมนี้นะครับ
เรนเดมัน ทำท่าจะวิ่งเข้ามายิงหรือเปล่าวิ่งข้ามไปหนึ่งคนแล้วยิงลูกนี้บอลตรงตัว เฉลิมพงษ์เกิดแก้วครับ
ดูครับจังหวะฟรีคิก ยิงลูกนี้บอลตกแต่ก็ ทิศทางนี่ยังไปตรงตัววิสารหนองไม้แก้วนะครับ
แล้วจะล็อกเข้าขวาเหลี่ยมขวาได้ไม่ได้คืนย้อนกลับมาลินมันจับมองแล้วครับซ้ายปั่นโค้งเลยมาเสาสองอาดิยบงมาแล้วมงต่อจอโอ้โหเซฟได้ ไฟไหลมงเกลียวไป
ดูครับ จังหวะเปิดมาประลอง เสาสองนี่อดิเยชงมาแล้วก็ทักบาจูมี่โอ้โหมงใกล้ๆจ่อๆเลยนะครับลูกนี้โอกาสเน่งๆดูครับมงไม่แรงพอแล้วก็พิสารนี่ต้องบอกว่า
ทักบาจูมี่มงมาแล้วครับซ้ายลินมันยิงหักข้อโอ้โหไม่ตรงกรอบมานี่ซ้ายนี่ห้ามปล่อยเลยครับ
โอ้จังหวะเก็บแถวสองของลินมันทำได้เยี่ยมมากครับ ได้ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ครับดูอีกครั้งครับมงชงเข้ามาครับ แล้วก็แต่งหนึ่งทีครับโอ้โหกะยิงย้อนสอนโอ้ลูกนี้แนวคิดดีแล้วครับแต่ไม่ตรงกรอบนะครับ
อาเดียจะพลิกพลิกไม่ได้คืนมาลินมันตักมาแล้วมงแชทลูกนี้โล่งๆโอ้โหไม่เข้าครับ
โอ้โห
มาหลุดมาถึงทางด้านของซาโตชินากาโนะโอ้โหแกมงออกครับ
โอ้โห โอกาสของ โคราชไม่ได้ครับลูกนี้เปิดเข้ามาครับได้โหม่งไม่โดนมาถึงโอ้โหก็ไม่คิดว่าจะบอลมาถึงตัวเองด้วยนะครับนากาโนะ ดูครับจังหวะโหม่งครั้งแรกไม่โดนแล้วก็แม่บอลมันประชิดตัวมากครับ กะว่าจะโดนลูกนี้แม่พอมาถึงตรงนี้แล้วก็พยายามที่จะบังคับให้ตรงกรอบก็ ไม่ได้แล้วครับ
เปิดโอ้โหเปิดไปไกลเลยครับชัดชัยอ้าวไม่มีตามขึ้นมามันยับยิงยัดซะเลยบอลลอยโด่งออกหลังครับอ้าวไปลูกเตะมุม
อ่าจังหวะ กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามานะครับ ได้โชว์เซฟบ้างนะครับกำพล ดูครับบอล มาจาก ริมเส้นนะครับแตะหนึ่งทีครับแล้วก็ยิงแม่ยิงยัดเข้ามาเลยครับ กะว่าถ้าบอลนี่ปัดเข้ามาเข้าทางนี่มีโอกาสนะครับแต่ลูกนี้กำพลปัดออกหลังไปเลยครับ
ออกบอลเร็วอ้าวมาดีด้วยครับแล้วแตะอ้อมสวยเลยครับโอ้โหลินมันลินมัน speed ขึ้นมามีข้างในตัวหนึ่งมาได้ครับลินมันลินมันเขตโทษแล้วหักมาลอดขาไปหมดโอ้โหไม่ได้ครับ ยังมาทางขวาอีกทีหนึ่งธนัทพลเปิดมาไม่มีใครเอามงชนกันเองอีก
ดูครับการลุยของบิยอนเดมันครับแข็งแกร่งมากนะครับเปิดมากับให้กสิเดชโอ้เปิดย้อนหลังไปครับ โอ้โห เอาครับครึ่งแรกตอนนี้จบแล้วนะครับเสมอกันศูนย์ต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับแล้วกลับมาชมกันในช่วงครึ่งเวลาหลังกันครับ
การถ่ายทอดสดกันต่อครับเกมครึ่งหลังครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี กับชัยนาทฮอนบินครึ่งแรกกับศูนย์ส่งอุชิดะให้มา ทำชิงหนึ่งสองสวยครับมาแล้วครับไปโชว์เปิดเลยมามงตั้งมาลูกนี้แล้วจับจังหวะหนึ่งยิงโอ้โห ตรงตัวครับมา
จังหวะขึ้นมาคุจิดะทำชิ่งได้สวยครับให้มาโชชิโมจินะครับตรงข้างในมีอาทิตย์ เปิดมา
อืม
เสาสองครับมงชงเข้ามาอาทิตย์บุตรจินดายิงโอ้โหติดเซฟครับไปตรงตัวกำพล
อืม
อ่า
ธนัดเลยครับที่มงชงมาขึ้นทางซ้ายบ่อยโอ้พลิกสวยกสิเดชแล้วมา โอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้ทักบาจูมี่ โอ้โหนี่กสิเดชไปแล้วแต่ไม่ให้ครับพลิกมาแล้วหมุนตัวยิงเองแต่บอลข้ามคานออกไปครับ
โอ้ถ้าเข้านี่แกแกเป็นพระเอกนะครับแต่ถ้าไม่เข้าลูกนี้แหมดูครับไปสวยมาก
โอ้โหนี่ถ้าให้โอ้โห
โอ้โห แหม คล้องมายิงลูกนี้ ก็ถือว่าทำได้ดีแต่มันไม่ตรงกรอบเท่านั้นเองนะครับ
อืม
ทักบาจูมี่ ดูครับหาจังหวะยิงได้สวยและโอ้โหถ้าเข้าลูกนี้จะเป็นลูกที่สวยมากนะครับ
อินเนมันซ้ายซ้ายลงยิงลูกนี้โอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับป้านี่ครับซ้ายโอ้โหยิงมันจรวดเลยครับบิออลิเดอร์มันมาแล้วครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหเจ้าถิ่นขึ้นนำแล้วครับ
ซ้ายของเขาเปิดกว้างมากครับซัดไปแบบนี้ไม่เหลือครับ ดูครับ บิยอริมันเพื่อนทำทางไปไม่ให้เข้า
อือหือ
ข้างในแล้วซัดเสาแรกโอ้โหหมดสิทธิ์ครับสวยงามครับลูกนี้
อือหือ
โอ้บิยอนลินมันประตูที่สามนะครับ ของเจ้าตัวในซีซั่นนี้ให้กับนครราชสีมานะครับ โอ้โห
คือซ้ายโอ้แล้วมีเติมมาแล้วไม่ล้ำเข้าไม่ได้แก่โทษแล้วขวากดลูกนี้ชนเสา กระจอกมาอดียิงซ้ำไม่เข้าครับโอ้โห
โอ้
เกือบ สองศูนย์
ได้ซ้ำดาบสองของอาดิเยียไม่ตรงกรอบนะครับโอ้โหขึ้นมาลูกนี้ครับ ดูครับให้มาทางขวาครับไม่ล้ำหน้า มีเวลายิงยัดเข้ามาโอ้โหติดเซฟพิสารแล้วก็ยิงอีกทีหนึ่งโอ้โหผิดเหลี่ยมไปไปเยอะเลยครับลูกนี้ครับ
ชนะนี่แกจะเล่นเสาแรกเลยครับ
อือ ชนะพล สิกขะ
ชัดชัยเปิดมาแล้วมง ไปเข้ามือกำพล
ดูครับจังหวะเปิดมาได้ ขึ้นมงแม่ได้สะบัดลูกนี้โอ้โหปัญญาอุตภเปานะครับโชว์มงก่อนแต่ทิศทางแบบนี้รออยู่แล้วครับกำพล
อาเดียให้ขึ้นมาเรนมันไม่ถึงปริญญาเจอเหนียวนิดนึงอ้าวไม่ฟาวด้วยแล้วเลนมันขวาขวายิงตรงตัวโอ้โห
ดูจังหวะ ได้รุ้นของนครราชสีมาครับ บียอร์ลินมันซัดด้วยขวาลงนี้ครับไปตรงตัวพิสาร ดอกไม้แก้วนะครับ
เอาละครับ อธิบดีให้มาทางขวาแล้วโอ้โหไม่มีใครเข้ามาครับดูครับมา
โอ้โห
โอ้โหนี่คือ อธิบดีรอตั้งนานครับ โอ้โหแต่ไม่หักมาให้ครับชาคริต โอ้โห
โอ้ บอลนี่ไปอยู่ที่ชาคิดนี่ นานนะครับดูครับให้มาลูกนี้ครับสวยครับแล้วดู
เนี่ยครับเนี่ยครับ
จังหวะแรกไม่ให้
เนี่ยครับ
รออยู่โอ้โหมีเวลานานมากครับแล้วเปิดมาลูกนี้ครับโอ้โหไม่ได้อะไรแล้วครับชาคิดระวังประโคนโอ้โห ตัดสินใจไม่ดีครับลูกนี้
คือต้องหักจังหวะแรกนะครับ
โอ้โห โอยเลยครับ
อ้าวกลายเป็นทะลุมาถึงเลนมันเลนมันหลุดเข้าไปแล้วครับซ้ายยิงสองโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหนึกว่าสองศูนย์โอ้โหหลุดเสาครับ
โอ้โหการเน่งๆของพี่ยอร์ลินเดอร์มันครับมาสวยทุกอย่างครับแต่ยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ยังยังต่อฝาโลงไม่ได้ครับตรงนี้ดูครับโอ้โหให้มาลูกนี้พลาดเลยครับแล้วก็มาเข้าทางบิยอนลินเดอร์มันราจีเข้ามาเลือกเสาสองแต่โอ้โหบอลออก กรอบไปนิดเดียว
ต่อศูนย์ครับ
ครับก็เจ้าบ้านนะครับนครราชสีมามาได้ เอฟ ซี ได้ประตูชัยนะครับจากบิยอนลินเดอร์มันนาทีที่หกสิบนะครับก็ทำให้พวกเขาสิบเก้านัดนะครับ
สปอร์เบตลิชรวดเร็วปลอดภัย ไร้กังวลการเงินเยี่ยมโปรโมชั่นสูง การันตีความมั่นคง ผู้สนับสนุนเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ แล้วพบกันนะคะ